ตัดผมรองทรงกลาง
แต่มาเกิดได้เป็นผู้เจ้าเทีย กู กูมันเป็น อืม อันลูกชายมาหาแม่มันว่า ตัดลูกชายแล้วว่า พอบอกแม่ก็สอบบอก ถ้าตัดถึงวันกูเทีย อืม พอมันเป็น
พอมันอยู่พี่
อืมแต่มันแต่มันอันนั้น พอมันเรียนเป็นตำรวจใช่ไหมสอบติดตำรวจมันเห็นพ่อมันเป็นพ่อมันเป็นตำรวจเป็น มันก็ว่าสิล่ะผมว่าดอก มันสูบสารเพิ่นก็เพิ่นบ่มีก็มีแหละทั้งพวงแม่มีแต่ดาวพอมันเห็น
ลูกได้ติดไม่ลอยลูกเอา
เอามันเห็นพอมันเห็นแล้วมันบ่เอา มันมันสอบติดตำรวจปริญญาตรีมันส่งไปเลย มันเป็น พอมันเป็นตำรวจ พ่อ
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆสวยๆ
มัน ผ่าน ผ่านเบิดไปเฮ็ดตำรวจได้จักเดือนแต่ตำรวจ มันโกนโอ้ยบ่ไกลมันโกนสารเพิ่น มันบ่เอาบักนายแบบถูกบังคับเนาะมันว่า แม่ก็โทรเอา แม่เรามาแล้ว ใส่เสื้อผ้า แม่แม่ ลงลงรถ ตำรวจอยู่ เอาไหนแม่มันคือคนตำรวจนะนั่นก็รู้ ระดับตำรวจเนาะ อันก็เพิ่นแม่แต่งตัวอยู่ อยู่ที่อันอันก็ บ่แม่บ่มีดอกแต่ว่าขอตรวจให้เด้อขอตรวจแล้วเพิ่นอยากเย็นยาเบาหวานแก่
นั่งคอตรงๆนั่งคอตรงๆเอาคอขึ้นเออนั่นแหละโอ้ยสวยแล้วทีนี้
ไปก็เอิ้นมาล่าง
ยาวลงอีกนะ
แม่มันคือหน้าเสียบาด ก็บอกได้ตรวจได้ ได้แม่ก็ โอ้ยก็บ่ได้เขาไปบอกแม่ไปว่าอยู่หลังรถ อยู่หลังรถไปอยู่หน้ารถไปว่ารีบ นี่เพราะว่า พ่อเห็นเพราะว่าเป็นแต่แซ่บน้ำแม่ พ่อรู้บ่ขา บอกตรวจเลย แต่นี่เดินต้องอยู่หน้ารถคอยแจ๊กแจ๊กเลย ก็มีมันตรวจได้ล่ะ
นี่มันดักเอาจ้อๆแต่ว่าคันเฮาบ่ให้มันมันก็ไปส่งเรื่องไปนั่นยาวเลยเฮาช่วยเลย
อืม
คือตรวจอยู่หนทางไป พะเยาบ่เที่ยวหนึงสองชั่วโมงมันลื้อรถเฮาออกกันมุนอยู่บ่เอาประกอบขึ้นประกอบก็บ่คือเก่า โอ้แบบนี้กัน
ไว้ก็บอกเลยเด้กลางมือออกได้ก่อนสิตรวจเข้ามาในรถไป
ลื้อออกแล้วประกอบให้เฮาขึ้นบ่ได้ เฮ็ดว่างโคโลเกเรอยู่แม่เฮ็ดทุเรศโพดรถเขาแพงๆ
มันติดมันติดสองหอยหอยเลยดิเพราะว่า เพราะว่ามันตรวจกลางคืนเขาต้องย่าน แม่นบ่ล่ะ มันให้เก่งว่าซั่นเก่งได้บ่ซั่นมันเคยเจอมาแล้ว
โอ้ยบ่เก่งบ่ได้เด้มันช่วยมานี่มัน มันอันอยู่กับมือมันเนาะ
วันนี้ ไป ไปอยู่นครนายกเนาะสิไปวัดหลวงพ่อปานแดง มันเป็นมี
อ้าวหล่อแล้วทีนี้
มันมันเป็นมีนั่งข้างหน้าเนาะนั่งนั่งข้างหน้ามันก็เต็มมันว่า
ตัดผมรองทรงกลาง โอ้โห
เอาสองคนมานั่งข้างท้ายกระบะ
ใครจะหล่อเท่านี่ หล่อปานพระเอกหนังเลยทีนี้
ตรวจครบ กูเนี่ยมึงเนี่ยเอาวางสิล่ะ
เอาใส่แป้งให้หน่อย
รถเจ้ามันบ่แม่นรถอันผู้โดยสารที่สิมานั่งนี่ต้องมีฝาครอบว่าซั่นไม่
อ้าวปะแป้ง อืม หล่อไม่หล่อดูเอาครับนี่โอ้โหหล่อเลยนี่
เท่ากับว่ากระสั่งกับรถตำรวจมายืมไปเที่ยวแล้วก็ว่าแม่งสิแล้วเนาะ
อืม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
อยากได้เท่าไหร่ก็บอกมารถก็เลยวางสิ
ฝากกด
แม่เขาเลยว่าเอาให้ร้อยนึงมันสิเอาสี่ร้อย
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืมบ่ร้อยเดียว